รางวัลไทย รางวัลเกียรติยศบนเส้นทางชีวิต คนดี ความดี แทนคุณแผ่นดิน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมหนึ่ง Kritchai พยอมแย้มกรรมการมูลนิธิเพื่อสังคมไทย ขณะนี้นะครับผมอยู่บนเวทีโครงการ1ล้าน9ความดีตอบแทนคุณแผ่นดินครับ ซึ่งจัดโดยมูลนิธิเพื่อสังคมไทย เป็นการประกาศและมอบรางวัล นักบริหารดีเด่นแห่งปี สตรีตัวอย่างแห่งปี และองค์กรดีเด่นแห่งปี ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้นะครับจัดขึ้นณหอประชุมกองทัพอากาศ ประธานในพิธีพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปรับฟังเสียงสัมภาษณ์นะครับจากผู้ที่ได้รับรางวัลในวันนี้ครับ
นักศึกษาแพทย์ณธิดาชูกลิ่น วิทยาลัยแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ ก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากค่ะ ที่ธุรกิจของ ครอบครัวก็คือโรงแรมรอยัลจอมมณีนะคะ ได้รับรางวัลเป็นองค์กรดีเด่นค่ะ
ครับ
ทางด้านสุขภาพและโภชนาการค่ะ
ครับ
แล้วก็คุณแม่ชื่อปภารัฐ สิริรัฐ ชูกลิ่นนางสาวเหมือนกันนะคะ
ครับ
ได้เป็นสตรีตัวอย่างเรื่องสุขภาพและโภชนาการด้วยค่ะ โควิด -19 ทำให้ประเทศไทยเนี่ยซึ่งได้รับเลือกเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะคะ แล้วก็เป็นนโยบายของ เป็นความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ของสามีคือนายแพทย์ตันชัยจิยาศักดิ์คุณพ่อของน้องแอนว่า ท่านเป็นแพทย์จุฬารุ่น 23 นะคะว่าในอนาคตท่านคิดล่วงหน้ามา 20 ปีนะคะว่าจะให้จังหวัดหนองคาย ซึ่งได้รับเลือกเป็นอันดับ 7 ของโลก แห่งเดียวในเอเชีย และเป็นจังหวัดเดียวที่อยู่ตรงข้ามเมืองหลวงประเทศเพื่อนบ้าน ได้เป็นที่พำนักระยะยาวของชาวต่างชาติ เช่น ซึ่งมีสูงวัยเช่นประเภทญี่ปุ่น ญี่ปุ่นยกตัวอย่างก็คือ ญี่ปุ่นมีพลเมือง 120 ล้านคน มีคนแก่ถึง 50 ล้านคนนะคะ แล้วคนเหล่านี้ก็จะมาพร้อมรายได้ ซึ่งรัฐบาลญี่ปุ่นส่งมาด้วย เนื่องจากประเทศไทยได้รับเป็น เลือกเป็นอันดับหนึ่งของโลกเรื่อง ดูแลเรื่องสถานการณ์โควิด แล้ว Royal จอมณีก็เป็นโรงแรมแรกที่ทำ local quarantine ช่วย จังหวัดหนองคาย เพื่อจะรับนักท่องเที่ยวและ ผู้ทำงานอยู่ในเวียงจันทร์เข้ามากักตัวเรื่องโควิด เลยทำให้เรา ได้รับเลือกรางวัลนี้ค่ะแล้วคิดว่าจะต่อยอดให้ประเทศไทย เป็นที่พำนักระยะยาวของผู้สูงอายุต่อไป ซึ่งจะนำรายได้เข้าประเทศไทยจำนวนมากนะคะ เมื่อปี 2555 ถึง 56 พี่เป็นอนุกรรมาธิการ Long Stay พำนักระยะยาวของกรรมาธิการท่องเที่ยวสภาวุฒิสภา ก็ได้ทำเรื่องเสนอไปที่ รัฐบาลขอให้มีการออกวีซ่าให้ครั้งละ5ปี ซึ่งก็ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีใครบังคับใช้เท่าไหร่หรือมาใช้บริการนี้ ซึ่งประเทศไทยเนี่ย ได้ให้บริการนี้ไปแล้ว เพื่อพี่จบวปอ55นะคะ เพื่อนพี่ท่านหนึ่งเนี่ยก็เป็นผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ท่านก็พร้อมยินดีที่จะรับช่วยเรื่องนี้ คือคนที่มาอยู่ประเทศไทยจะได้วีซ่าครั้งละ5ปี ทั้งนี้เพื่อจะต่อสู้แข่งขันในด้านการตลาดกับมาเลเซียค่ะ ถ้าเราทำได้เนี่ยประเทศไทยเราจะมีรายได้มหาศาลเข้าประเทศไทยนะคะ แล้วก็พื้นที่โรงแรมหรือที่พักต่างๆที่ว่างอยู่ ก็จะฟูลเต็มไปหมดเลยอะค่ะ
ครับอยากจะให้พูดเชิญชวนในการรณรงค์ในการทำความดีครับ
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกๆคนนะคะในสังคมร่วมกันทำความดีเพราะว่าเหมือนกับคำที่ว่า เพื่อนบ้านมีเพื่อนบ้านดีเหมือนมีรั้วดีนะคะคือถ้าทุกๆคนน่ะช่วยกันทำความดีอย่างละนิดอย่างละหน่อยอ่ะก็จะทำให้สังคม มีความสงบสุขขึ้นแล้วก็น่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ
แล้วก็ถึงแม้เราจะมีรายได้คนเดียว เรารวยคนเดียวเพื่อนบ้านเราไม่รวยไม่ดี การกินดีอยู่ดีของประชาชนไม่ดี ประเทศไทยจะตกงานอีก 6 ล้านคนนะคะ ทาง Royal Group ก็เลยคิดว่าจะทำเป็นโรงเรียนผู้ดูแลผู้สูงอายุ เพื่อจะส่งออกผู้ดูแลผู้สูงอายุไปต่างประเทศด้วย แล้วก็ดูแลในประเทศไทย เพื่อจะช่วยให้เราเน้นผู้หญิงนะคะ ช่วยผู้หญิงมีงานทำอะค่ะไม่ตกงาน รายได้ประชาชาติโดยรวมก็มากขึ้น ทำให้ สังคมดีขึ้นนะ1 ล้านกล้าความดีตอบแทนคุณแผ่นดินค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ